สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับวิชางานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ กับผมคุณครูชายครับ วันนี้เราก็จะมาซ่อม หม้อหุงข้าวไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ มีวิธีการตรวจซ่อมหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับมาดูขั้นตอนที่1ครับ การตรวจเช็คสายไฟครับ อันดับแรกครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่คูณ1นะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่คูณ1นะครับ จากนั้นลองเช็คมัลติมิเตอร์ดูครับว่าใช้งานได้ไหม เข็มขึ้นแสดงว่าใช้ได้นะครับ จากนั้นสายไฟครับจะมีอยู่2ฝั่งใช่ไหมครับ ฝั่งเข้าแล้วก็ฝั่งที่ไปเสียบกับหม้อหุงข้าวนะครับ วิธีการเช็คก็คือนะครับ หาคู่มันเองครับ หาคู่มันให้เจอครับ ถ้าเจอแล้วเข็มก็จะขึ้นแบบนี้ครับ อันนี้ได้แล้ว1เส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งครับ แสดงว่าสายไฟชุดนี้ดี จากนั้นเรามาเช็คอุปกรณ์ด้านในนะครับ โดยอุปกรณ์ด้านในมีอะไรบ้าง เราไปทบทวนกันดูครับ เรามาดูครับ ตัวนี้2ขั้วนะครับ2ขั้วใหญ่ๆตัวนี้นะครับ คืออะไรครับ ขดลวดความร้อนหรือว่าฮีตเตอร์นั่นเองนะครับ มี2ขั้วตรงนี้นะครับ ส่วนตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะใหญ่ๆตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ คือขดลวดชุดอุ่นนะครับ หรือว่าแบบกึ่งปิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวใสๆตัวนี้นะครับ คือเทอร์โมฟิลนะครับ บางเครื่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่เครื่องนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปกติก็จะเป็นแบบนี้ หุ้มด้วยท่อทนความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับตัว limit switch ครับตัวนี้ ทำหน้าที่ตัดต่อวงจรนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย จะเป็นแบบ หน้า contact นะครับ จะเป็นแบบหน้า contact แต่สมัยใหม่เป็นแบบ limit switch ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ คือเทอร์โมสตัทนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะมาตรวจเช็คอุปกรณ์แต่ละตัวกันเลยนะครับ ครับมาดูตัวแรกครับ อุปกรณ์ตัวแรกคือเทอร์โมฟิวส์ครับหน้าตาของมันก็ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับห่อหุ้มด้วยท่อทนความร้อนสีขาวตัวนี้ วิธีการวัดก็เหมือนเดิมครับ ตั้งไปที่คูณ1มัลติมิเตอร์เหมือนเดิมครับ แล้ววัดไปที่ขั้วฟิวส์ครับมี2ขั้วครับจิ้มเข้าไปปุ๊บ ถ้าเข็มขึ้นนะครับแปลว่าดีครับ ถ้าเข็มไม่ขึ้นแปลว่ามันขาดนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างตัวนี้ครับ ขาดนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ตัวไม่กี่บาทครับ ต่อไปครับขดลวดความร้อนชุดหุงครับ ตั้งคูณ1เหมือนเดิมครับ จิ้มเข้าไปที่ขั้วมันครับ เข็มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ 48 โอห์มนะครับถือว่าใช้ได้ครับ ต่อไปขดลวดความร้อนชุดอุ่นครับขั้วของมันสีขาวๆนะครับมาที่นี่นะครับ ตัวนี้ความต้านทานสูงนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องปรับย่านวัดใหม่ครับ ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่คูณ 100 ครับ จากนั้น 0 โอห์มก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ 0 โอห์มก่อน 0 โอห์มเสร็จปุ๊บวัดไปที่ขั้วของมันเลยครับ ขึ้นอยู่ที่ 7 นะครับ อ่านได้ 7 ครับ 7 คูณ 100 เป็นเท่าไหร่ครับ700 โอห์มนั่นเองนะครับ ส่วนประกอบก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไป อีกอันนึงครับที่ขาดไม่ได้ก็คือสวิตช์ตัดต่อนะครับ สวิตช์ตัดต่อวงจรนะครับ limit switch ตัวนี้ครับ ตั้งคูณ 1 เหมือนเดิมครับ ตั้งคูณ 1 เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ขั้วตรงนี้นะครับ วัดลงไปครับ 2 ขั้วนะครับ จากนั้นใช้มือกดดูนะครับกดสวิตช์ดูครับ กดลงตัวขึ้นสุดครับแบบนี้ สถานะปิดและเปิดนะครับ หรือว่าตัดต่อวงจรนั่นเองครับ ครับ อีกส่วนประกอบสำคัญของหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ก็คือสายไฟนะครับ สายไฟสังเกตว่าจะเป็นสายถักนะครับ ถักด้วยท่อทนความร้อนนะครับ เพื่อเป็นฉนวนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ สายไฟตรงนี้นะครับ มาโดนที่ตัวโครงของ หม้อหุงข้าวนะครับ อาจจะทำให้เกิดไฟรั่วหรือว่าไฟช็อตได้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับเทอร์โมสตัทนะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันตัวนี้นะครับ ในการตัดต่อวงจรนะครับ ว่าหุงข้าวสุกไม่สุกนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวนี้ เทอร์โมสตัทนะครับหน้าตาของมันนะครับ เทอร์โมสตัทนะครับ มีหลายแบบนะครับ แบบที่ผมจะมาสาธิตวันนี้นะครับมีแบบอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็คือมีแบบ สองขานะครับ กับแบบสามขานะครับ ซึ่งการทำงานก็เหมือนกันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ฉบับครูชายนะครับไปเริ่มกันเลยครับ เมื่อกี้ก็เป็นวิธีการประกอบเข้านะครับ วิธีการถอดออกครับง่ายๆครับ สังเกตว่า เขาจะ ดัด โลหะนะครับ ดัดเหล็กไว้ตรงนี้ให้มันขัดกับตัวที่มันเป็นร่องนะครับฉะนั้นแล้วเราก็บีบให้มันตรงนั่นเองนะครับ ให้มันตรงร่องนะครับ ใช้คีมนะครับ ใช้คีมปากแหลมนะครับ ค่อยๆบิดเบาๆนะฮะ แค่นี้นะครับ เวลาไปซื้อนะครับ อย่าลืมเอาตัวนะครับ เอาตัวเดิมของมันไปด้วยนะครับ เราอาจจะซื้อมาผิดก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมถือตัวเก่าไปด้วยนะครับ เวลาไปที่ร้านนะครับ วิธีการถอดก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปวิธีการประกอบครับ ดูนะครับ ให้มันตรงรูนะครับ เหมือนเดิมครับ เป็นไงครับ ยากไหมครับ เนาะ คิดว่าพวกเราน่าจะทำได้นะครับ คิดว่าไม่ยากนะครับสำหรับ วิธีการเปลี่ยนเทอร์โมสตัทนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับการเปลี่ยนเทอร์โมสตัทก็มีเพียงเท่านี้ครับ